เอาหนูเนี่ยเอาไปล้างก่อนไปล้างเนี่ย
พี่
ล้างแล้วก็ใส่
เชฟเหรอ
ทั้งสักล้างแล้วเดี๋ยวผัดถั่วงอกใส่นี่แล้วเราก็ค่อยมา
เชฟครับวันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
เออนั่งมา
หอยทอด
เอา
หอยทอดเหรอครับผม
หอยทอดเอามาเลยไว้
หอยทอด หอยทอดลูกสาวกำนันนะครับ
ใช่ครับหอยทอดแม่กำนัน
อ๋อหอยทอดอ๋อหอยทอดแม่กำนันนะครับผม เจ๊ใหม่นะครับหอยทอดเจ๊ใหม่นะครับผมวันนี้ วันนี้ทุกคนลิ้มรสหอยทอดเจ๊ใหม่นะครับผม
อ้าวกินกันเป็น เดี๋ยวจะให้ใครเอาให้หยกไปซื้อให้ใครไปซื้อดีนะแอดให้ใคร เขาอยากกินเอาส่วนพ่อลูกเดี๋ยวเขา
พอแล้วใช่ไหมยาย
ที่จริงนะนะเราผัดนี่ไม่ต้องยุบเท่าไหร่เราใส่อย่างนี้นะแค่
อ่าผัดไม่ต้องยุบเยอะนะ
ไม่เป็นไรผัดไปเถอะ
สาว
บางคนเขาใส่ถั่วงอกดิบเขาก็อร่อยจริงไหมแม่ค่ะ
ใช่ครับ
ถั่วงอกดิบก็ได้
ได้
นะ
ไม่ต้องเอาสุกเยอะไง
เอามาหน่อยเดียวกว่า
อ่ะให้มันร้อนๆ
อันนี้ก็เป็นถั่วงอกที่จะกินคู่กับ
แล้วก็
เอ่อผัดไทย
จาน
Appetizer
นะครับผม
Appetizer
appetizer นะครับเป็น appetizer
ไปซื้อผักซอสพริกจากมา
ที่จะ กินร่วมกับหอยทอดในวันนี้นะครับผม
ในใน ใส่ไปซื้อมาผสมกันนี้เดี๋ยวจะไม่พอเราก็
เราจะได้ลิ้มรส ความอร่อยอร่อย
เออแล้วเดี๋ยวเราจะได้ เอาตังเนี่ย
เอาอย่างเกิดร้อน พอแล้ว
ของพี่เองเจิ้นนะครับ
ตังค์ให้เราสองร้อยแล้วก็ให้ใครไปซื้อ เออเอา แล้วก็ไอ้ไอ้ถุงใหญ่มันอยู่ที่ไหนให้ช่างศักดิ์ไปเตรียมถุงใหญ่ที่จะใส่กล่องพอแล้วแอดให้ เอาหน่อยก็ใส่เลย ต่างหากแล้วก็ให้ช่างศักดิ์ไปหาถุงใหญ่มาใส่ ใส่เนี่ย ใส่หอยเนี่ย อันนี้อันนี้มันไม่ค่อยได้แล้วดิเอามานี่เอาเออ ก็ร่วมให้หมดแหละ พอแล้วค่ะขนาดนั้น
น้ำถั่วงอกออกเยอะมาก
หนูหนูผัดอันนั้นแล้วหนูก็พอก่อนนะลูกนะพอแล้วลูกพอละพอแล้วเดี๋ยวมันถั่วงอกเละลูกบางคนก็ยังชอบถั่วงอกดิบเลย
หนูว่าพอแล้วแหละ นี่เอาใส่กล่อง ยก
ได้เลยยกยกยกและลอง ถ้าเล็กกระสู้กับถ้าใหญ่ก็ได้นะจ๊ะ เขาจะเลี้ยงหอยทอดนี่เลี้ยงกั้นสั่งนะเนี่ยที่ได้อะ
เออให้เรื่องหลังก็ได้กินแล้วเนี่ยแก
พวกคนนั้นรีบอย่างไวบอกว่าไอ้ทองเอ้ยเจ้นเขาสั่งนะหูยรีบอย่างไวเลยบอกห้าโลไม่พอต้องเอาสิบโล นะ
แม่บุญปากแท้ๆวันนี้
แม่ต้องทำให้มันกรอบหน่อยอย่าเร่งงานอย่าเร่งงานอย่ารีบเยอะ
ไม่มันก็กรอบนะแม่มันกรอบ
อร่อย
เอาถามถามพวกคนนั้นที่อร่อยนะ
อร่อย
ดูตาแอนน่ะปากเป็นมันแล้วน่ะ
อร่อยครับอร่อย
เอาเล่นมัน จนจะเอาน้ำให้ยายกินสักหน่อยเลย
ไหนไหนมายกเลยอย่าเพิ่งเลย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะวันนี้อุ้ยน่ากินจังเลย
ขออนุญาตนะครับ คนจัดทำ เอาช่วยกด music หน่อย music
เอาเปิดมีสิ โอ้ยน้องวางมาก็จะคันเลยโอ้โหกินเป็นขวดเลยว่ะ
อ่ะ เออเอาทำเสร็จก็ต้อง อาบน้ำ ได้ยาย โดนโดน
เฮ้ยให้ถ้าวุฒิมาเอาเสื้อเอาเสื้อยืดมาให้แม่ตวงนะ
โดน อาชีพน้ำมันก็ไม่พอ มันใช้น้ำมันเยอะ
เจ๊หวยเหรอวันนี้จะสู้เจ๊ปิ่นหน่อยเนาะ
ฮะ
เจ๊หวยไปสู้เจ๊ปิ่นเหรอวันนี้เนาะ
เออ อย่าดิ เอาไงอะ
เจ๊หวยที่ว่าแน่
เออจะสู้เจ๊ปิ่นได้ไง
ล่อแร่ว่าเจอเจ๊ปิ่นนะ
เออ เป็น
รอแร่พอแล้วทำสูตรหอยทอดเขาเสียหมด
เป็นทุกอย่าง แองเจิล
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ อร่อยลูก แม่ทำ
แม่เคยทำด้วยเหรอ
ต้องรอก่อน
หนูอย่าไปกระแทกอย่างแม่เลยลูกเดี๋ยวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะ
กำลังการเลยนะ
ตั้มมันบอกเคยไปวัดภูเขาทองใกล้ใครมันบอกไปช่วยขายของ
เออ ขายของตามงานอะ
อันนี้ใช้ไม่ได้ใช้
แต่แรกที่อาจารย์บอกว่า
งานอาชีพอะ
ไม่ใช้
แต่เจ๊ก็เคยไปนอนท่านอนใต้โต๊ะอะ
มัน มันบอกว่าไม่เคยไป
เนาะไปขายของ
ว่าถ้าเหลือแล้วมึงจะได้กินหน่อยทอดเลยจ้า
เดี๋ยวให้พี่แรมกับอ่าโก้เนาะแล้วก็รถยาวเลยเนาะตาม
จ้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยตั้งใจให้ของเราก่อน
อร่อยครับ
แกยังไม่ได้กินแกบอกอร่อยแบบไหน
อะไร
เนี่ยหอยทอดอะ
อ๋อหอยทอดยังแล้วชิมไปแล้วผมแอบชิมไปแล้ว ผมต้อง มี สัก
อ๋อแอบชิมไปแล้วเหรอ
แอบชิมไปแล้วครับ
อืม
เอามาเปิด ช่างแอดช่างแอดด้วยค่ะ ปลากิมปลากิมโอ้โหน่าอร่อยเนี่ยอร่อยมาก
พี่เจิ้น
เดี๋ยวเราดูนะครับ
แก่แล้วจ้ะ
นี่ลูกพี่เจิ้นจะตอนนี้กำลังทำเองนะครับแล้วก็กินเองนะครับ
ทำเองกินเองด้วย แองเจิ้นกลับได้ไหมมาแม่กลับให้ไหม ไม่ได้แล้วทำแล้วว่าต้องกรอบ
เย็นตาโฟใครจะว่าไงต้องเคี่ยวน้ำตาลปี๊บแล้วก็ต้องใช้ไอ้ต้องต้องใส่เต้าหู้ยี้แล้วใส่น้ำพริกหวาน
เต้าหู้ยี้แม่อร่อย
ย้ายออกมา
นะ
ไป
แม่ใส่เลย เป็นคนแป้งดิแม่ไม่ต้องเลือกหรอกเออ
เออก็คนไงแค่นี้ไงเอา
คนทุกที่อะไม่ใช่คนบางที่
เออ
อ่าน้ำมันได้แล้ว
จ้า โอ้สองขวดละลูกเออเออไว้ให้แอนมาขวดเนี่ยเอาที่ไม่ใช้นี่นะอีนี่เอาไว้ให้มันทำกับข้าวไม่ใช่อะไรกินกับข้าวอร่อย
แม่
โอ้โหน้ำมันเย็นเลย ฮะ
อ๋อมีนมมาด้วยอ่ะ รู้กินนมไงอยากสูงไงไม่อยากเตี้ย
เหมือนใครเลยค่ะ
ไม่มีอะไรไม่เหมือนใครหรอกไม่อยากเตี้ยเฉย
อ๋อ